พาไปที่ชลบุรีกันก่อนครับเกิดเหตุที่ชาวบ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนกับมีการกระทบกระทั่งกันมีเสียงครูดมีเสียงทุบหันไปดูพอถ่ายคลิปได้กลายเป็นชุลมุนกลางเมืองชลบุรีครับ
ไล่ทุบแล้ว ระวังนะพี่รถเขาตีกัน
คลิปในโลกโซเชียลครับลงเอาไว้ว่าเดือดซอย3อย่างเดือดครับคือเป็นภาพกลางถนนจะเห็นว่า ในคลิปเนี่ยจะเป็นภาพที่รถกระบะสีขาวคันนี้เนี่ยถอยหลังยาวครับแต่ว่านี่คือจุดเริ่มต้นคลิปครับก็คือเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงครูดหนึ่งแล้วก็เสียงทุบเหมือนกับปึ้งน่าจะเป็นการทุบรถกระบะคันนี้ฮะแล้วก็เป็นการโยนของใส่เหมือนกับว่ารถกระบะคันนี้มีปากเสียงกับ พี่ผู้ชายข้างหลังครับทะเลาะกันสักพักหนึ่งเหมือนกับว่าฝ่ายกระบะเนี่ยพยายามที่จะขับหนีออกมาแล้วจังหวะนั้นมีการพยายามที่จะดึงรถเอาไว้แล้วก็มีการขว้างปาข้าวของแล้วจู่ๆกระบะคันนี้ครับถอยครับแล้วถอยเหมือนจะไปทับไอ้คนที่ดึงรถกระบะไว้ด้านหลังเนี่ยแหละฮะจนสุดท้ายแล้วไปจอดขวางอยู่กลางถนนครับเหตุที่เกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่ซอย3บ้านเก่าที่พานทองชลบุรีครับโดยเบื้องต้นชาวบ้านก็ตกใจกันนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งแล้วมีถึงขั้นที่ว่าเปิดประตูลากคนขับรถกับคนในรถลงมารุมกระทืบกันต้องเข้าไปห้ามกันอย่างชุลมุนแบบนี้ครับ
น่าจะเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
เขาได้ทะเลาะกันไหมครับ
ขี่รถแรง อันนี้ไม่แน่ใจครับตอนที่มาจะเป็นรถเหมือนชนอะไรมาครับพี่เสียงดังเสียงยางดังเลยครับแล้วขี่แบบขี่มันจะขี่ไม่ไปเหยียบคันเร่งแรงๆแล้วไปพอไปถึงก็ เปิดประตูด่ากันครับ เปิดประตูด่าคนอยู่ข้างในก็มาตะโกน เหมือนทะเลาะกันครับก็มีเฟี้ยงขวดเฟี้ยงอะไรรอบแรก
เคสนี้ต้องตามกันต่อครับเพราะสุดท้ายแล้วเหมือนกับทั้งสองฝ่ายเนี่ยพอชาวบ้านไปห้ามแยกย้ายจากกันแต่แน่นอนครับมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นแล้วเดี๋ยวต้องให้คุณตำรวจตามกันต่อนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ